สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าหน้าจอซ่อนหรือหน้าจอเดียวในเครื่อง vivo z7x กัน อันนี้บางคนถามหน้าจอซ่อนหน้าจอเดียวมันคืออะไร เวลาปกติเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย ในเครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบ2ชั้นก็คือหน้าจอซ่อน เวลาเราจะมีหน้าจอหลักที่ปกติเราจะใช้แอปอะไรเราก็มาวางไว้อย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดแอปที่เราไม่ได้วางหรือแอปที่มีทั้งหมดของเครื่องเนี่ยเราสามารถเอานิ้วเราเนี่ยปัดขึ้นไปเดี๋ยวนะปัดขึ้นไปข้างบนหน้าจอเนี่ยนะปัดขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นแอปทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องมันเป็นหน้าจอซ่อนอย่างนี้เขาเรียกหน้าจอซ่อนเนาะไม่รู้คุณเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะผมเรียกหน้าจอซ่อนกันละกัน หรือ บางคนอาจจะชอบ คนที่เคยใช้ vivo มานานของผมนี่รุ่นเก่านี่มันทำหน้าจอซ่อนไม่ได้มันหน้าจอ2ชั้นไม่ได้ มันมีหน้าจอเดียวหน้าจอเดียวก็คือ ทุกแอปที่มีในเครื่องมันจะมากองอยู่ที่หน้าจอหลักทั้งหมดมันจะปัดไปปัดมาเห็นแอปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผม ไม่ค่อยชอบแบบนั้นเพราะว่ามันต้องมานั่งจัดโฟลเดอร์ให้มันอยู่แล้วมันเกะกะหน้าจอยังไงไม่รู้ปกติไม่ได้ใช้ทุกแอปหรอกจริงๆในชีวิตประจำวันเราอย่างมากก็ จิ้มจิ้มอยู่ก็น่าจะไม่เกินสัก10แอปมั้ง นอกนั้นโอ้โหเต็มเลย ก็มีไว้ใช้งานใช้การแอปแบงก์แอปธนาคารแอปไอ้พวกอะไรเกมเกิมเลยมันไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่ได้จำเป็นก็เอาไว้ข้างในก็ได้มันไม่ต้องไว้ข้างนอก เราไม่ได้เล่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางครั้งมันถอนไม่ได้อะไรเงี้ยหรือถอนได้ก็ถอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ แล้วจะไปตั้งค่าเรื่องนี้ยังไง นะเข้าเรื่องหน้าจอซ่อนหรือหน้าจอเดียวเนี่ยนะเราก็เอานิ้วเราเนี่ยกดแช่บนหน้าจอที่ว่างๆควรจะมีที่ว่างบนหน้าจอนะพี่ แล้วเราก็ไปกด อึด นี่ตรงนี้มันเรียกอะไรการตั้งค่าหน้าจอหลักเนี่ยนะ ตั้งค่าหน้าจอแรกหน้าแรกเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะกดลงไปในอันเนี้ยอันแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสไตล์หน้าจอหลักนี่อันนี้เลยนี่ หน้าจอซ่อนหน้าจอ2ชั้นเนี่ยในเครื่องนี้เขาจะเรียกตัวเองว่า หน้าจอแบบลิ้นชัก นะ ผมไม่เห็นมันเหมือนลิ้นชักตรงไหน มันอาจจะเหมือนลิ้นชักก็ได้นะช่างมันเถอะ เขาเรียกลิ้นชักถ้าอยากให้เป็นหน้าจอแบบที่เป็นปกติมันก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้หน้าจอ เครื่องเราเป็นแบบมาตรฐานหรือหน้าจอเดียวไม่ต้องมีหน้าจอซ่อนอะไรเลย ก็ไปติ๊กตรงนี้ให้มันเป็นสีฟ้าอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นแบบ หน้าจอเดียวทุกอย่างกองอยู่ข้างนอกหมดไม่ต้องมามีซ่อนมีเซิร์นให้วุ่นวายอันนี้ไม่ทำให้ดูเพราะอะไร เพราะไม่ชอบ <laughs> ขี้เกียจมานั่งจัดใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วต้องมานั่งจัดลำบากช่างมันเถอะอันนี้พี่อยากได้แบบหน้าจอเดียวก็ไปกดเอาก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ